ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมช่อง nokweed Channel วันนี้เราจะมาในหัวข้อ คำถามยอดฮิตในเทศกาลกินเจ ข้อ 1 ดื่มนม เนย ชา กาแฟได้ไหม ตอบได้เลยว่าไม่ได้ ถ้ากาแฟ ตามร้านทั่วไปมักจะคั่วใส่เนย เพื่อให้เม็ดกาแฟหอม แต่ถ้าเราชงเองได้ แต่ต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้นนะคะ แล้วก็นม เราก็จะให้กินแต่นมถั่วเหลือง นมเปรี้ยวก็ไม่ได้นะคะ โยเกิร์ตก็ไม่ได้ หรือเป็นนมที่มีสูตรเจที่จะเขียนติดข้างกล่อง เป็นสูตรเจกินได้หมด ข้อ 2 ทานไข่ได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าไข่มาจากไก่ เป็นการเบียดเบียนชีวิตสัตว์นั่นเอง ข้อ 3 กินเหล้าบุหรี่ได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะเป็นของมึนเมาทำลายสุขภาพ ข้อ 4 กินน้ำผึ้งได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าน้ำผึ้งมาจากตัวผึ้ง เป็นการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ข้อ 5 กินเจอ้วนไหม ตอบเลยว่าอ้วนแน่นอน ถ้ากินของทอด ของมัน แล้วก็แป้งเยอะ แล้วก็เราจะกินผักหรือว่าธัญพืชแทนให้เยอะๆ เวลากินผักก็จะเน้นเป็นใบ เพราะว่าใบจะมีคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่าแบบเป็นหัวนะคะ ข้อที่ 6 ดื่มน้ำอัดลมได้ไหม อันนี้ยังไม่ชัดเจนกับคำตอบที่ให้มา แต่ว่าตามหลักแล้วไม่น่าจะกิน เพราะว่าน้ำอัดลมมีแต่น้ำตาล ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อ 7 กินทุเรียนได้ไหม ตอบเลยว่าได้แน่นอน เป็นผลไม้ที่คนส่วนใหญ่ชอบกินมาก แต่ควรจะกินในปริมาณที่พอดี เพราะว่าทุเรียนจะมีน้ำตาลแล้วก็มีรสหวานเยอะ ถ้ากินเยอะก็จะอ้วนได้ ข้อ 8 กินวิตามินได้ไหม ตอบเลยว่าได้ แต่ต้องทำมาจากพืชเท่านั้น ข้อ 9 กินผงชูรสได้ไหม ตอบเลยว่าได้ แต่ต้องเป็นผงชูรสที่ทำมาจากมันสำปะหลังและกากน้ำตาลเท่านั้น ถ้าผงชูรสที่ทำจากสัตว์กินไม่ได้ ข้อ 10 กินสาหร่ายได้ไหม ตอบเลยว่าได้ เพราะว่าสาหร่ายเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นพืชชั้นต่ำ ไม่ใช่สัตว์ ข้อ 11 มีเพศสัมพันธ์ได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้จิตใจไม่สงบ ไม่บริสุทธิ์ทั้งกายและทั้งใจ ข้อ 12 แต่งหน้าใส่น้ำหอมได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะเป็นการปรุงแต่ง เหมือนเราถือศีลแปดในประเทศไทยเรานี้แหละค่ะ เพราะการถือศีลกินเจเหมือนกับการถือศีลแปดนั่นเอง ข้อ 13 กินเจขาดสารอาหารไหม ตอบ ขาดแน่นอนถ้าเรากินไม่ถูกวิธี แต่ว่าถ้าเรากินถูกวิธีก็ไม่ขาดสารอาหารนะคะ ข้อ 14 กินผักชีได้ไหม ตอบเลยว่ากินได้ ผัก 5 ชนิดที่ห้ามกินเจก็คือกระเทียม หัวหอม หลักเกียว ผักกุ้ยช่าย และใบยาสูบเท่านั้น ข้อ 15 กินหอยนางรมได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตถึงแม้ว่าจะไม่มีเลือด แล้วก็ในตำนานบอกว่ากินได้ แต่ถ้าศึกษาอย่างลึกๆแล้ว ไม่สามารถที่จะกินได้ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ข้อ 16 เนื้อสัตว์กินได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ ข้อ 17 กินไก่เจหมูเจได้ไหม ตอบเลยว่ากินได้ ถ้าทำมาจากแป้งหรือถั่วเหลืองเท่านั้นที่จะกินได้ ที่เราตั้งชื่อไก่เจหมูเจนั้น เพราะเป็นกุศโลบายเพื่อให้ได้กินง่ายแล้วก็เรียกง่ายเท่านั้นเอง ข้อ 18 กินเจแล้วได้บุญไหม ตอบเลยว่าได้ ถ้าใจเราคิดว่าได้ มันก็ได้ ถ้าใจเราคิดว่าไม่ได้ มันก็ไม่ได้ เพราะการทานเจนั้นเป็นการปลดปล่อย และทำให้ร่างกายเรานั้นได้พักทั้งจิตใจและร่างกาย และยังทำให้ร่างกายของเราได้มีโอกาสได้อยู่นานๆ เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศล ข้อ 19 ไม่ใส่ชุดขาวได้ไหม ตอบเลยว่าได้ แต่ถ้าใส่มันจะดี เพราะว่าเราจะได้มีการระมัดระวังในการสำรวมทั้งกายทั้งใจของตัวเองนั่นเอง ถ้าเราใส่ชุดขาว เราจะคอยระวังกลัวชุดเปื้อนอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตในการนั่ง การยืนและการเดินนั่นเอง 20 ใช้ภาชนะร่วมกันได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเราจำเป็นจริงๆ ไม่มีถ้วยช้อนจริงๆ เราก็สามารถนำมาล้างใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วใช้น้ำร้อนลวกอีกสักรอบหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีให้แยก 21 กินเจ กินน้ำปลาได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าปลาเป็นสิ่งมีชีวิต เขาจะนำปลามาหมักกลายเป็นน้ำปลา แต่เราสามารถทดแทนด้วยการกินซีอิ๊วขาวได้ เพราะซีอิ๊วขาวสูตรเจ รสชาติจะเค็มเหมือนน้ำปลา ข้อ 22 กินขนมเจลลี่ได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ ถ้ามีส่วนผสมของเจลาตินที่ทำจากสัตว์ แต่ถ้ามีส่วนผสมของเจลาตินที่ทำจากพืชสามารถกินได้ ข้อ 23 กินเจแตกจะทำยังไง ตอบเลยว่าตั้งใจกินใหม่ ถ้าแตกตอนเช้า ตอนกลางวันเริ่มกินใหม่ สำหรับคนที่ไม่เคร่ง ข้อ 24 ทำไมอาหารเจแพงจัง ตอบเลยว่าบางครั้งอาหารเจเขาจะผลิตยาก บางครั้งวัตถุดิบในการผลิตก็ค่อนข้างจะสูง ถ้าจะให้ดีเราซื้อมาแล้วเรามาทำเอง จะประหยัดที่สุด ข้อ 25 กินเผ็ดได้ไหม ตอบเลยว่า งดกินอาหารจัดทุกชนิด จิตและอารมณ์ของเราก็จะได้สงบไม่ฟุ้งซ่าน รสจัดในที่นี้ก็จะมีเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด เค็มจัด และมันจัด ข้อ 26 กินไอศกรีมหรือช็อกโกแลตได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าไอศกรีมกับช็อกโกแลตนั้นจะมีส่วนผสมของนมอยู่ แต่ถ้าเป็นสูตรเจนี้กินได้ ข้อ 27 ข้อสุดท้าย กินไมโลหรือว่าโอวัลตินได้ไหม ตอบเลยว่ากินไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ขายในท้องตลาดเขาจะผสมครีมเทียมมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราอยากกินเอง เราก็เอามาชงเองโดยไม่ใส่ครีมเทียมนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วพอจะทำได้กันมั่งไหม ลองเอาไปปรับดูนะคะ เพราะว่าเทศกาลกินเจก็ใกล้เข้ามาแล้ว เพื่อนๆลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ ก็จะเป็นผลดีแก่ร่างกายของเรา ถ้าเรากินถูกวิธี ถ้าเรากินไม่ถูกวิธี ร่างกายของเราก็อาจจะพังได้ แค่ระยะเวลา 9 วันเอง อย่างน้อยเราก็ได้กินเจเพื่อสุขภาพของเราแล้ว ทำให้ร่างกายของเรานั้นได้พักผ่อนมั่ง ได้มีจิตใจที่ปล่อยวาง แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แล้วก็ทำให้เรานั้นได้เว้นจากกรรม ก็คือเราไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่มขึ้นนั่นเอง การกินเจไม่ใช่เป็นเรื่องของการได้ แต่เป็นเรื่องของการให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนจะจบขอฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่ง เนื้อสัตว์ของเรานั้น หรือเนื้อสัตว์ทั่วไปที่มาหล่อเลี้ยงร่างกายนั้น จะเป็นแหล่งเลี้ยงเซลล์มะเร็ง แต่ว่าพืชผักจะเป็นแหล่งต้านเซลล์มะเร็งได้ดีมาก แต่ว่าต้องเป็นผักปลอดสารพิษเท่านั้น ผักนั้นไม่มีจิตวิญญาณ ไม่มีจิตญาณสามารถกินได้ แต่สัตว์มีจิตญาณ มีความรู้สึกเจ็บปวดทรมาน แต่บางคนพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เพื่อให้ได้กินเนื้อเขา บอกว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของคน แต่ถ้าหากว่าพวกเขาเหล่านั้นสามารถพูดได้ พวกท่านลองคิดดูกันละกันว่า เขาจะตอบว่าอย่างไร เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเรา หรือว่าเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมกันแน่ พวกเขาโดนกล่าวหาให้เป็นเหยื่อ หรือว่าผู้เคราะห์ร้าย โดยที่ไม่เต็มใจ พวกเราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ ลองเอาไปคิดดู ขอบคุณ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง nokweed Channel และขออนุโมทนาบุญกับข้อมูลของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้อบรมสั่งสอนและให้ความรู้ และได้นำมาปรับใช้ในชีวิตได้จริงๆ ใครชอบคลิปนี้สามารถกดติดตาม กดถูกใจ สามารถกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปได้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไป ขอบคุณค่ะ